สวัสดีครับ ผมนายธีรพล พันธ์โกทา นักศึกษาแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ชั้น ปวช ปีที่ สาม วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมาต่อวงจร เปิดปิดไฟด้วยสมาร์ทโฟน ควบคุมด้วย อี เอส พี แปดสองหกหก Wi-Fi Node เอ็ม ซี ยู นะครับ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ ตัวต้านทานค่า สามจุดสาม เค โอห์ม หนึ่งตัวนะครับ หลอด แอล อี ดี หนึ่งหลอดนะครับ Protoboard นะครับ และนี่ครับ อี เอส พี แปดสองหกหก หนึ่งตัวนะครับ สายไมโคร ยู เอส บี นะครับ รีเลย์ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องนะครับ ใช้สำหรับโหลดโปรแกรมนะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กครับ เราจะมาต่อวงจรกันนะครับ เราจะต่อ R เข้าที่ขา อาร์ ดี หนึ่ง นะครับ แอล อี ดี นะครับ ขา แอโนดเข้าที่ R นะครับ และแคโทดเข้ากราวนะครับ กาวทุกจุดลงได้หมดนะครับ เราจะมาต่อสายจากรีเลย์กันนะครับ สายสัญญาณไฟนะครับ ต่อที่ วี ยู นะครับ สายสัญญาณนะครับ ต่อที่ ดี หนึ่ง ครับ ขนานกับ R แล้วต่อขากาวเข้ากาวครับ กาวทุกจุดเชื่อมกันนะครับ ต่อที่ไหนก็ได้ที่เป็นกาว โอเคครับ เราจะมาต่อสายไมโคร ยู เอส บี กันนะครับ จะมาอธิบายโค้ดกันนะครับ บรรทัดที่เจ็ดนะครับ เป็นโทเค็นที่ได้จากการเชื่อมต่อ ส่งมาจาก Gmail นะครับ บรรทัดที่เก้านะครับ ชื่อ Wi-Fi นะครับ และบรรทัดที่สิบนะครับ เป็นรหัส Wi-Fi ครับ จะทำการอัปโหลดโค้ดไปที่ อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ
เปิดปิดอันนี้ เปิดปิด
หลังจากอัปโหลดโค้ดมายังที่ อี เอส พี แปดสองหก นะครับ เราจะทำการทดลองนะครับ
เอานี้
นี่นะครับ แอล อี ดี ติดครับ ส่งไปที่ รีเลย์ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็ทำงานแล้วครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการต่อวงจรเปิดปิดไฟด้วยสมาร์ทโฟนควบคุมด้วย อี เอส พี แปดสองหกหก ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนและตากล้องและที่สำคัญนะครับ ต้องขอบขอขอบคุณอาจารย์วิสาทกุญญาผู้ให้ความรู้ในครั้งนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับ